อ่า
Oh no!
ถูปื้ดเลยถูปื้ดเลย
Let the darkness take control.
สวัสดีชาว Deffy Channel นะคะวันนี้เรามาพบกับน้องฮ่องเต้นะคะก็คือวันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็คือ มาอัดคลิปเด็กเล่นนะวันนี้น้องชื่ออะไรครับผม
ชื่อห้องเต้
วันนี้ฮ่องเต้มาทำอะไรครับผม
ทำถูกกันบ้าง
ถูอะไรนะ ถูบ้านอ๋อมาช่วยน้องก้อยทำอะไรทำห้องใช่ไหมครับ
ถูก สาม
ทำห้องครับ
ครับ
ต่อไปเดี๋ยวคราวนี้ดูฮ่องเต้ทำความสะอาดห้องนะครับผม โอเคนะถูครับผม ถูปื้ดเลยถูปื้ดเลย FC ฮ่องเต้นะครับผม เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฮ่องเต้ท่านนี้ดีฮ่องเต้ท่านนี้ครับกดไลค์นี่มองน้าก้อยก่อนกดไลค์ นี่ยกนิ้วโป้ด้วยครับนี่กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยพูดใหม่
ไลค์กดแชร์กดไลค์ด้วยครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวก็ตี้หันมาก่อนกดไลค์กัน ฝากฮ่องเต้ด้วยนะครับผมบอกดิ
บอกเต้ไว้ด้วยครับ
ฮ่องเต้น่ารักนะครับ
น่ารัก ครับ
กินไข่กี่ฟองครับ
สองโบ
กิน2 ฟองกินไข่อะไรครับ
กินไข่เจียวไข่เจียว
กินไข่เจียง
ว่ากาพา
กระทะ ไข่นกกระทาหรือไข่กระทะ เหนื่อยไหมเหนื่อยยัง
ไข่ไก่
ไข่ไก่เนี่ยใครทอดให้ ฮะ ใครทอดให้ครับ
น้ำกระเด็นเปียกหมดแหละ
อะไรนะ
น้ำกระเด็น
น้ำกระเด็นหมดแล้วเอาใหม่เอาใหม่ทอถูอีก ตรงไหนไม่สะอาดครับผม เราไม่ได้ใช้แรงงานเด็กนะครับผมเด็กเขามาช่วยเองเนาะฮ่องเต้มาช่วยใช่ไหมครับผม
ใช่
อ๋อ เอาอะไรแรกดีครับ กินอะไรดีครับ
กินไข่เจียว
กินไข่เจียงเนาะเอามาแลกตรงนั้นไม่ต้องถูถูข้างล่างนั่นน่ะตรงนั้นน่ะฝุ่นน่ะ
ตรงนี้
ตรงนี้น่ะ เปื้อนไหมครับ
ไม่เปื้อนครับ
ไม่เปื้อนครับ
ที่ระบายสีอ่ะ
ที่ระบายสีเดี๋ยวดิยังถูไม่เสร็จไปเอามาก่อนไปเอามาก่อนน่ะ
ไม่
<laughs> เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยหรือยัง เดี๋ยวมันเปียกมันเปียกยังเปื้อนสีอยู่
นี่ตรง
ยังเปื้อนสีแดงอยู่ครับผม
นี้เลย
ยังเปื้อนสีอยู่รอให้มันแห้งก่อนครับ
ให้มันแห้ง
ครับผม เต้ไปไหนครับผม
แม่อยู่ไหน
แม่อยู่ข้างล่างเดี๋ยวลงค่อยลงไปข้างล่างเดี๋ยวช่วยกันก่อนเดี๋ยวช่วยกันข้างบนก่อนเนาะ
โอเค
โอเค
Okay.
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มก่อน ยิ้มให้กล้องก่อนครับผม ถามชูสองนิ้วสิ ชูสองนิ้วก่อน <laughs> ทำอะไรน่ะ ทำอะไรน่ะ เสียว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 ไหม เสียวไหม
ไม่เสีย
ได้เสียง
นี่อะไรทำอะไร
ฮะ เอาไว้ประกาศตอนเช้า
กระดึกกระดึกกระดึก
แค่ดึกไปไหนครับผม ย่อง เพลงที่ไหนน่ะ
นี่ไปทำอะไรอ่ะ
เพลงเสียงเพลงที่ไหนน่ะ
ตาเกิดอาสือว่านะ
จะไหนครับผม
ไม่เที่ยง
ไปเที่ยวไม่ใช่ไปเที่ยงไปเที่ยงมันหิวข้าวแล้ว หิวข้าวยัง
ยัง
ยัง เมื่อเช้ากินอะไรมาครับ
กินกับไข่
ไข่อะไรครับผม
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทากี่ฟองครับผม
สองฟอง
สองฟองลูกเท่าไหนไข่นกกระทา ลูกเท่าไหน
เยอะเยอะเลย
เยอะเลยลูกเท่าไหน
เจ๊ไฟ
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ลงมาค่ะเนี่ยลงมา ลงได้ไหม อึ๊บ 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 เก่งมากตบมือตัวเองหน่อยเก่งมาก คราวนี้ห้องเต้จะวิ่งนะครับ ห้องเต้จะวิ่งแข่งหนึ่งสองสามวิ่งมาวิ่ง โอ้ยโอ้ยจะถึงแล้วถึงแล้วใจแล้วถึงแล้วใจแล้วถึงแล้วใจแล้วถึงแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงถึงแล้ว เหนื่อยเหนื่อยอะโอ้โหเหนื่อยมากเลย มันต้องรีบ ทำไมลงเองไม่ได้ ทำไมยืนไม่ได้กลัวเหรอ ค่อยๆค่อยๆไม่ยืนดิ ไม่ยืนเดี๋ยวยืนเดี๋ยวหน้าทิ่ม เดี๋ยวกิ้งกุลุกกุลุกลงไปนะจับดีๆนั่ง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 มันสูง
มันสูงเหรอ
มันสูงดิ
ค่อยๆไปนะนะค่อย
ใช่ใช่ค่อย ครับผม เอาค่อยๆ อ่ะยกถือไปไปล้างจับหูดิจับหู จับหูนี่ อ่ะไปเอาไปล้าง
Oh no!
นี่ก๊อก เนี่ยก๊อกนี่ไงนี่ก๊อกอะไป นี่อันนี้ก๊อกอยู่นี่ ไปไหนล่ะ ไม่เอาแล้วไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เร็ว ถือมา ถือหูมาดีๆเดี๋ยวหัก หูมันอยู่ไหนหนัก มันจะหนักอะไรอ้วนเอ้ย โอเคทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนถ้ายังไงนะคะฝากความน่ารักของฮ่องเต้วันนี้1 วันก่อนเนาะฮ่องเต้เนาะ ไหนครับ ไหนครับ เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนกดไลค์ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย <laughs> โอเค ขอลาไปก่อนนะครับผมวันนี้บ๊ายบายไว้เจอคลิปหน้าสำหรับฮ่องเต้ถ้าวันว่างมาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย